สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ หลายท่านอาจจะแปลกใจ เอ๊ะ เปลี่ยนชื่อช่องเหรอ ใช่ครับ ผมเติมคำว่า Garden ไปเนาะ เพราะทุกวันนี้ บ้านของเราก็เริ่มจะมีต้นไม้มากขึ้น เริ่มจะเป็นสวนเล็กๆขึ้นมาครับ และในอนาคตผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้จะเป็นสวนต้นไม้ที่มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับ ผมก็เลย เติมคำว่า Garden เข้าไป ท้ายคำว่าบ้านคนมือบอนตัวนี้ช่องเราชื่อ บ้านคนมือบอน Garden ครับผม โอเค ขออนุญาตเข้ามาในเรื่องของวันนี้ครับ ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ เราจะมาดูพัฒนาการของเจ้าต้นกล้วยด่างแดงอินโดครับ ที่ผมเคยทำคลิป นำต้นแม่พันธุ์ของผมต้นแรกในบ้านเนาะเอาลงวงปูนไว้ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวคลิกที่มุมจอได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ หรือ ดูคลิปนี้จบ หรือไปค้นหาในช่องผมก็ได้ครับ จะมีคลิปเก่าอยู่เนาะ ต้นนั้นผมเอาลงไว้ได้ไม่นานครับ ต้นที่ผมได้มา ลายเม็ดฝนครับ ปัจจุบันพัฒนาการเขาก็สูงขึ้นตามลำดับ และลายเขาก็เด่นชัดมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าพัฒนาการเขาไป ขนาดไหนแล้ว อันนี้คือใบล่าสุดที่เพิ่งกางออกมาได้ไม่นานครับ อันนี้คือหลอดใหม่เขาเนาะ นี่คือใบล่าสุดครับ ก็ยังมีลายเม็ดฝนอยู่เช่นเดิมครับ พื้นจะเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็จะมีลายเป็นเส้นเล็กๆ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 ออกมาด้านข้าง เขาเรียกว่าลายเม็ดฝนนะครับ ปัจจุบันก็จะมี ลาย เพิ่มเติมเข้ามาครับ สีเขียวแบบนี้ครับ อันนี้คือลายใบก่อนหน้านี้ที่เพิ่งกางก่อนหน้านี้เนาะ ก็ยังเป็นเม็ดฝนอยู่ เหมือนเดิมครับ พื้นจะเป็นสีแดง จะมีลายสีเขียวออกไปครับ เป็นคล้ายๆเม็ดฝนที่ตกลงมาจากฟ้าเนาะ เขาก็จะตั้งชื่อกันว่าลายเม็ดฝนครับ ใบก่อนหน้านั้นก็เป็นเหมือนกันครับ ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เนาะ และที่สำคัญเลย เจ้าแม่ต้นนี้ ให้ลูกแก่ผมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันเลยดีกว่ามาคลิปจะได้ไม่ยาว เห็นไหมตากล้องต้องมาฝั่งนี้มั้งครับ นี่คือลูกเขาครับ ก็ ดูจากลายแล้วก็อาจจะ เปลี่ยน ไปจากแม่เขาครับ นี่คือใบล่าสุดที่เพิ่งกาง เมื่อวาน ช่วงเย็น ใบเนี้ยครับเป็นสีเขียวทั้งใบเลย ก็คือใบอ่อนเขาเนาะพอมาเมื่อเช้าครับก็เปลี่ยน เริ่มสีแดงกัดเข้ามาแล้วก็จะมีลาย นี่ครับลายเป็นเส้นออกไปเห็นไหมครับ ตัวนี้เนาะ เราก็ พออาจจะคาดเดาได้ว่าอาจจะเป็น ลายพายุ ไม่เล็กก็ใหญ่ละครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ลูกเขานี่ก็ต้นอวบต้นใหญ่ดีครับระยะเวลาที่ออกมาตอนนี้เท่าที่ผม จดบันทึกไว้ก็สักประมาณ2 อาทิตย์ ก็ได้ประมาณนี้ครับสูงก็สักประมาณเกือบฝ่ามือ และตรงนี้ก็มีขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อ ยังเป็นหน่อเล็กๆอยู่เนาะยังไม่เห็นครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะ ถ่ายลงใน TikTok หรือใน YouTube Short ให้ดูกัน กล้วยแดงอินโด ปัจจุบันถึงจะมีราคาค่างวดที่ลดลงมาครับถ้าลายทั่วไปเนาะลายธรรมดาก็จะมีราคาตั้งแต่ 2,000 3,000 ขึ้นไป แต่ลาย ไม่ว่าจะเป็นไหมทอง ก็ดี หรือลายที่เขาเรียกกันลายเทพๆอะเนาะก็ยังมีราคาค่างวดที่ยังสูงอยู่ครับ ในกลุ่ม หรือแม้แต่สวนของประธานชมรมกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยที่เขามีลายชื่อว่าลายชอนตะวัน ปัจจุบันพี่เขาก็ยังขายสตาร์ทนะครับเริ่มต้นที่1 ล้านบาท สตาร์ทนะครับเริ่มต้นเมื่อล่าสุดผมเห็นพี่เขาโพสต์ลงเฟซก็ ขายให้ ลูกบ้านเขาไปเพราะพี่เขาทำหมู่บ้านด้วยนะครับ1 ล้านบาทแล้วก็ฝากพี่ เขาดูต่อเลยทำการตลาดให้ด้วย ใคร สนใจกล้วยแดงอินโดยังทันนะครับ เพราะว่ากล้วยแดงอินโด เป็นไม้ที่มี ลวดลาย ใน แต่ละรุ่นหรือในแต่ละต้นแตกต่างกัน แม่อย่างของผมแม่เป็นเม็ดฝน ไม่ได้หมายความว่าลูกที่โตออกมาจะเป็นเม็ดฝนเหมือนแม่นะครับ ลายเขาจะเปลี่ยนไปจะมีลายที่มากขึ้น ใครชอบสะสมต้นไม้ที่มีลวดลาย แนะนำครับกล้วยแดงอินโดยัง อยู่ในท้องตลาดอยู่นะครับ นี่อีกหนึ่งต้นครับ ที่ผมคาดหวังกับเขาไว้พอสมควรก็คือได้มาก็เป็นลายฮาร์ปเนาะ พอยังไม่ให้ดูดีกว่า เดี๋ยว ทำคลิปเต็มให้ดูพัฒนาการเขาเหมือนกันครับ โอเคครับ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ